ความเข้าใจพื้นฐานในการจะบำเพ็ญบารมี บุญนั้นได้บรรยายแล้ว ส่วนบารมีที่ใช้กันอยู่เวลานี้ คนเข้าใจความหมายผิดพลาดมาก ทั้งในแง่หลักการ ความมุ่งหมาย วิธีการ หรือการปฏิบัติตลอดจนแรงจูงใจ ยกตัวอย่าง ทานก็ไม่รู้ว่าให้อะไร แก่ใครเพื่ออะไร ด้วยแรงจูงใจอย่างใดจึงจะเป็นทานบารมี ถ้อยคำความหมายและหลักการในเรื่องนี้มาจากไหน เราก็กลับไปดูแหล่งเดิมนั้นว่าของจริงก่อนที่จะเพี้ยนไปเป็นอย่างไร คำว่าบารมีนั้นโดยตัวศัพท์เองแปลว่า ความจบถ้วนภาวะที่ยอดยิ่ง สุดยอด เต็มเปี่ยม หมายถึง คุณความดีที่บำเพ็ญอย่างยอดยิ่งของพระโพธิสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นมหาโพธิสัตว์ ในวงเล็บ ท่านผู้มุ่งต่อการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปิดวงเล็บ
ปัจเจกโพธิสัตว์ ในวงเล็บ ท่านผู้มุ่งต่อการตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า
ปิดวงเล็บ
หรือสาวกโพธิสัตว์ ในวงเล็บ ท่านผู้มุ่งต่อการตรัสรู้เป็นพระอรหันตสาวก
ปิดวงเล็บ
ก็ตาม แต่โดยทั่วไปจะหมายถึงมหาโพธิสัตว์ คือท่านผู้มุ่งต่อการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณความดีที่บำเพ็ญตามความหมายนี้มี10อย่าง เรียกว่าทศบารมี คือ ทาน ศีล เนกขัมมะ ในวงเล็บ การออกบวช ปลีกตัวปลีกใจจากกาม
ปิดวงเล็บ
ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน ในวงเล็บ ความตั้งใจมุ่งมั่น ความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ต่อจุดหมาย
ปิดวงเล็บ
เมตตา และอุเบกขา ในวงเล็บ ความวางตัววางใจสม่ำเสมอ เที่ยงตรง ไม่หวั่นไหวหรือเอ็นเอียง
ปิดวงเล็บ
การบำเพ็ญบารมีเป็นการปฏิบัติที่จะต้องก้าวหน้าสูงขึ้นไปขึ้นไป ในการทำความดีเหล่านั้น ไม่เฉพาะให้ครบถึง10ข้อเท่านั้น แต่แม้ในแต่ละข้อก็จะต้องปฏิบัติอย่างยวดยิ่งจนถึงจุดที่สมบูรณ์ การบำเพ็ญบารมีทั้ง10ข้อนั้น มีลักษณะร่วมกันที่เป็นแกนกลางคือ 1. การเสียสละ หรือสละตนเองได้ทุกอย่าง เพื่อทำความดีนั้นให้สำเร็จ พร้อมกับที่ทำความดีนั้นๆ เพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นอย่างชนิดมีจิตใจกว้างขวาง มุ่งเพื่อความสุขของทั้งโลกหรือสรรพสัตว์โดยไม่หวังผลตอบแทน 2. การเสียสละทำความดีเพื่อความสุขของผู้อื่นที่ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นเป็นการฝึกหรือสร้างความช่ำชองชัดเจนให้ตนเองมีคุณความดีมีบารมีเหล่านั้นแก่กล้า จนกว่าจะเกิดปัญญาสูงสุดที่เรียกว่าโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งจะสามารถช่วยให้สรรพสัตว์บรรลุโลกุตระสมบัติหลุดพ้นจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวง เข้าถึงวิสุทธิสันติและอิสรภาพที่แท้จริง สูงกว่าเมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์ที่ช่วยผู้อื่นบรรลุถึงเพียงแค่โลกียสุขหรือโลกียสมบัติ จุดบรรจบที่จะให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก็คือปัญญาตรัสรู้ที่เรียกว่าโพธิญาณ ในวงเล็บหรือพุทธญาณปิดวงเล็บอย่างที่ท่านกล่าวว่า มหาโพธิสัตตานังทานาธิปารมีหิ ปริพรูหิตา ปัญญาปารมีอนุกเมนะ ขับพังคันหันติปาริปากัง ขัดฉันตีพุทธญาณังปาริปุเรติ ในวงเล็บเถระคาถาอรรถกถาเล่มหนึ่ง หน้า15ปิดวงเล็บ แปลว่า ปัญญาบารมีของมหาโพธิสัตว์ อันบารมีทั้งหลายมีทานบารมีเป็นต้น บำรุงเลี้ยงแล้ว ก็จะก่อตัวเจริญแก่กล้าสุกงอม ยังพุทธญาณให้บริบูรณ์โดยลำดับ มองในแง่การปฏิบัติก็พูดสรุปได้ว่าการบำเพ็ญบารมีเป็นกระบวนการฝึกศึกษาพัฒนาตนอย่างยิ่งยวด ให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปในการทำความดีทั้งหลาย โดยสละตน มิใช่เพียงไม่เห็นแก่ตัวแต่สละทุกอย่างที่เนื่องด้วยตน ทั้งทรัพย์สินเงินทอง แม้ถึงชีวิตของตนได้ มุ่งทำประโยชน์แก่ทุกชีวิตเสมอหน้าเพื่อให้ทั้งโลกหรือสรรพสัตว์ดีงามเป็นสุข ทำความดีทั้งหลายอย่างไม่มีความเห็นแก่ตน ดังว่านั้นจนจัดเจนช่ำชองบริบูรณ์ให้ปัญญาเจริญเต็มเปี่ยมเป็นโพธิ ซึ่ง รู้แจ้งอย่างเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายอันเป็นสภาวะของธรรมชาติที่เป็นไปหรือดำรงอยู่ตามธรรมดาของมันเช่นนั้นๆอันไม่ใช่เป็นตัวตนที่จะไปหมายมั่นยึดถือให้เป็นไปตามปรารถนาแต่พึงปฏิบัติด้วยปัญญา ด้วยความรู้นั้นก็ทำให้ความยึดติดถือมั่นในตัวตนและกิเลสที่เป็นความเห็นแก่ตัวทั้งปวงมลายหมดไป บรรลุความบริสุทธิ์หลุดพ้นสว่างไสวเบิกบานเป็นอิสระมีสันติสุขแท้จริง และด้วยปัญญาที่สมบูรณ์นั้นก็รู้ชัดว่าอะไรเป็นประโยชน์แท้จริงแก่สรรพสัตว์สามารถปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่สรรพสัตว์ได้อย่างสมบูรณ์ไม่ผิดพลาด นำสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากกิเลส และปวงทุกข์บรรลุสันติสุขและอิสรภาพที่แท้จริงด้วย ถ้าพูดให้สั้นเข้าอีกการบำเพ็ญบารมีก็คือ กระบวนการพัฒนาตนด้วยการสละตนเองเพื่อประโยชน์สุขแก่โลกจนกว่าปัญญาจะเจริญสมบูรณ์รู้แจ้งธรรม เห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายที่เป็นแต่สภาวะธรรมของมันอย่างนั้น ซึ่งจะยึดเอาเป็นตัวตนไม่ได้และหมดความถือมั่นในตัวตนหรือความเห็นแก่ตัวเป็นอิสระอย่างแท้จริง บารมีที่มีมากถึง10อย่างนั้นเมื่อจัดรวมเข้าด้วยกันก็มีข้อที่เป็นหลักคลุมข้ออื่นทั้งหมด2อย่างคือ 1. กรุณา เห็นแก่ผู้อื่น มุ่งจะบำบัดทุกข์นำสุขมาให้แก่สรรพสัตว์ 2. ปัญญาฝึกตนยิ่งขึ้นไปด้วยใฝ่รู้ตลอดเวลาให้มีปัญญารู้แจ้งธรรมมองเห็นถูกต้องว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์แท้จริงแก่สรรพสัตว์ที่ตนจะทำประโยชน์ให้ด้วยกรุณาก็จึงปฏิบัติต่อคนสัตว์หรือสรรพชีพอย่างได้ผลดีที่สุด และด้วยปัญญาก็จึงปฏิบัติต่อธรรมชาติทั้งปวงอย่างถูกต้องสมบูรณ์ ด้วยกรุณาที่มุ่งจะช่วยปวงสัตว์ จึงทำให้ขวนขวายบำเพ็ญความดีที่เป็นบารมีข้ออื่นๆและด้วยปัญญาจึงทำให้ทั้งกรุณาและบารมีอื่นๆที่บำเพ็ญนั้นดำเนินไปถูกทางและสำเร็จผล เมื่อมองในแง่ของบุญจะเห็นว่าปัญญาเป็นบุญพิเศษที่จะต้องบำเพ็ญไปพร้อมกับบุญอื่น และเป็นจุดหมายที่จะบ่มให้แก่กล้าจนเป็นโพธิญาณ ดังนั้นเมื่อรวมบุญอื่นไว้ด้วยกันและแยกปัญญาออกมาให้เด่น การบำเพ็ญบารมีก็เป็นการบ่มพัฒนาปุญญะ ในวงเล็บบุญ
ปิดวงเล็บ
กับปัญญาคู่กันไป ดังที่ท่านใช้คำแสดงการบำเพ็ญบารมีอย่างหนึ่งว่าเป็น บุญสมภาร ในวงเล็บการสั่งสมบุญ
ปิดวงเล็บ
บวกกับ ญาณสมภาร ในวงเล็บการสั่งสมปัญญา
ปิดวงเล็บ
หรือ ปุญญญาณสมภาร ในวงเล็บการสะสมบุญและสะสมญาณคือปัญญา เช่น จริยาปิฎก อรรถกถาหน้า367อุทาน อรรถกถาหน้า138อิติวุตกะอรรถกถาหน้า 39 วิสุทธิมรรค อรรถกถา มหาฎีกา เล่ม1 หน้า 376
ปิดวงเล็บ
ท่านผู้จะบำเพ็ญบารมี รู้เข้าใจจุดหมายและสิ่งที่ตนจะต้องทำชัดเจนแล้ว จึงเริ่มตั้งปณิธานมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะบำเพ็ญความดีต่างๆอย่างยิ่งยวด มุ่งไปในการกำจัดความเห็นแก่ตัว สละตนเองเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นอกจากจะกำจัดกิเลสให้หมดไป และให้เกิดมีปัญญาที่จะรู้ความจริง ซึ่งจะทำให้หลุดพ้นเป็นอิสระ และช่วยหมู่มนุษย์ให้ข้ามพ้นกระแสแห่งวัฏฏะทุกข์ เมื่อตั้งใจเริ่มต้นแล้ว การทำความดีที่เรียกว่าบารมีนั้นๆ ก็เป็นเรื่องของชีวิตหรือการดำเนินชีวิตทั้งหมด ที่จะต้องบำเพ็ญด้วยแรงความมุ่งมั่นก้าวไปของตนเอง ไม่ใช่เรื่องที่จะทำตามคำชักชวน หรือทำในโอกาสพิเศษเป็นครั้งคราว บารมีทุกอย่างมีการบำเพ็ญอย่างยวดยิ่งสูงขึ้นไปขึ้นไป รวม3ขั้น ซึ่งจะต้องทำให้ครบ คือ 1. บารมี ในวงเล็บ บารมีระดับสามัญเช่น ทานบารมีได้แก่ ให้ทรัพย์สินเงินทอง สละของนอกกาย
ปิดวงเล็บ
2. อุปบารมี ในวงเล็บ บารมีระดับรอง หรือจวนจะสูงสุด เช่น ทานอุปบารมีได้แก่สละอวัยวะเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น
ปิดวงเล็บ
3. ปรมัตถบารมี ในวงเล็บ บารมีระดับสูงสุด เช่น ทานปรมัตถบารมี ได้แก่สละชีวิตของตนเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น
ปิดวงเล็บ